ธนาคารออมสิน โดยคุณสันฐานอยู่สิริ รองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน กลุ่มยุทธศาสตร์ เป็นผู้แทนธนาคารออมสิน เข้ารับรางวัล Friendly Design Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทองค์กรส่งเสริมอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล โดยมีคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานมอบรางวัล ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า โดยธนาคารออมสินได้ร่วมออกบูธประชาสัมพันธ์ธุรกิจธนาคาร และให้บริการทางการเงินภายในงาน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาครับ
ในงานนี้ก็ออมสินก็มาร่วมนะครับในกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการออม แล้วก็ให้โอกาสกับผู้ที่ร่วมงานนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของออมสินมาร่วมในงานครั้งนี้นะครับ จะเป็นด้านเงินฝากผู้สูงวัย แล้วก็สลากออมสินนะครับ ส่งเสริมการออม นอกจากนั้นในงานก็จะมีผลิตภัณฑ์ด้านสินเชื่อนะครับ เรียกว่า Reverse Mortgage นะครับ สินเชื่อสำหรับผู้สูงวัย ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยถูก เป็นสินเชื่อเคหะนะครับ กู้ต่อเติมซ่อมแซม รีไฟแนนซ์อะไรพวกนี้นะครับ